โอ้โหพี่ใหญ่นะครับ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ หาดูยากนะครับคันนี้ ตัวใหญ่นะครับเป็นออกทรง sport touring นะครับ โอ้โหเบอร์เริ่มนะครับ นี่ดูเรือนไมล์ ของจริง นี่พี่ใหญ่ของ แซด เอ็กซ์ เลยนะครับตัวนี้ โอ้โหดูท้ายเบอร์เริ่มเลยวะ นี่บักงูเหลี่ยมเราไม่ทำไมจอดอยู่บ้านคนเดียวก็ว่าคันใหญ่อยู่นะนี่ พอมาจอดข้าง แซด เอ็กซ์ สิบสี่ <laughs> ให้ดูเล็กไปเลยนะฮะ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca pienso con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมอยู่ที่งานมิทติ้งสายบันเทิงน้องใหม่นะครับที่หาดแหลมแท่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอามา บรรยากาศมาให้ชมนะครับนี่ บักงูเหลี่ยมเสนอหน้าเลยนะครับ มาที่หลังแต่จอดหน้านะครับเป็นยังไงล่ะ นี่ครับอีกเป็นกลุ่มสาคาวาซากิ แซด เอ็กซ์ นะครับที่มาจอดเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ นี่ครับเขาแบ่งโซนให้แบบ ใจกลางเลยโอ้โหนี่โซนพระเอกชัดๆนะครับ แล้วก็ นุ่น มาจากหลายที่หลายกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เริ่มจากกลุ่มนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่รู้จักนะครับผมเดินถ่ายมาแบบ นี่เลย นี่เลย เอส พัน โอ้สวยนะคันนั้นสวยนะครับสวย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 มากของแรนะครับโอ้โหหน้าตาเหมือนเขาเรียกว่า
ไอ้บับเบิ้ลบี
ไอเออเหมือนไอ
อ่า
พัน
ทรานส์ฟอร์เมอร์ทรานส์ฟอร์เมอร์
Transformer โอ้ยติดตาอยู่เลย
เหมือนเหมือนเหมือน
เออพวกแบบ Decepticon เนาะเออ
เออทรงมันได้พี่ทรงมันได้
ส่งได้เว้ยเดี๋ยวนี้ดูหน่อยครับ
ของแรงของแรงจัดเลยพี่
โอ้โห เฮ้ยนี่ เจ พี นี่
ใช่มันติดรถมาเลยซื้อมามันก็ให้มาเลย
เหรอ อ๋อ
ใช่
อันนี้ได้มาเท่าไหร่พี่
อันนี้ผมเออสดมันอยู่เท่าไหร่สามสี่เก้าผมดาวมาแสนหนึ่ง
สามสี่เก้าดาวแสนหนึ่งส่งเท่าไหร่พี่
ใช่ ส่งเดือนเจ็ดพันหนึ่ง
เจ็ดพันหนึ่งโอ้กี่งวดไม่รู้
ใช่ สี่สิบแปด
สี่สิบแปดนะครับนี่
เออ
โอ้โหผมฟังเสียงได้ไหมฟังเสียงได้ไหม
ได้ได้ได้อยู่ไหนเดี๋ยวหา
เราเรานะครับเราเรานะครับนี่ ท่อ เจ พี ด้วย เอ็ม ที หนึ่งศูนย์ เสียงจะโหดเหมือน อาร์ วัน ไหมเรามาดูกันนะครับผมไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ แซด เอ็กซ์ สิบ ใส่ท่อลั่นๆนี่ครับนานๆเจอด้วยรถรุ่นนี้ โอ้โห เสียงเหมือน อาร์ วัน เลยใช่ไหม
เครื่องตัวเดียวกันเลยพี่ตัวเดียวกันเลยใช่
มันเครื่องตัวเดียวกันใช่ไหม
เครื่องตัวเดียวกันเลย
โอ้เครื่องตัวเดียวกันกับอาร์
ใช
วัน เนาะโอ้สตาร์ทขึ้นนึกว่าฟัง
่
อาร์ วัน เลยโอ้โห
<laughs>
แค่แค่มันมาทำเป็นทรง naked เนาะ
ใช่พี่แล้วก็ลดแรงม้า
เป็นให้ขับสบาย ลดแรงม้าลง
ใช่ แรง torque น้อยกว่าหนึ่งตัวเอง
หน้า หน้าหน้าจอเหมือนกันนะพี่
เปิดเปิดได้ดูเปิดดูได้พี่เปิดดูได้เลย
ใช่เหรอ
กุญแจอยู่ตรงนี้
<laughs>
ใช่ หน้าจอก็คล้ายๆแต่เป็นขาวดำใช่
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆแต่เป็นขาวดำถ้าเป็น อาร์ วัน มันจะเป็นตัวสีเขียว
ใช่มันจะเป็นจอสีเลยนะล้ำเลย
เนาะตัวนี้ นะครับ
ที่ทำช่อง YouTube Bigbike Story
อ่า
ใช่ครับ
ล้ำเลยล้ำเลย
เออเดินถ่ายเมื่อเพิ่งมาพี่เพิ่งมาถ่ายนี่ แซด เอ็กซ์ สิบ หาดูยากนะครับนี่
เอ็ม ที สิบ เอ็ม ที สิบเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
<laughs> มันติดปากมันติดปาก เอ็ม
ติดมากอยู่
ทีสิบเอ็ม ที สิบ ของแท้
ของแรของแร
นู่นนู่นนู่นผมชอบคันนั้นโอ้โห
อืมคันนั้นหล่อไปดูได้เลยเจ้าของรถยืนอยู่นี่
โคตรสวย สวยสวยสวยไหนไหน โอ้ยพี่
พี่เจ๊กพี่เจ๊ก
เอสพันเอสพันสวยมากครับพี่ผมขอลิ
ซีบีอาร์พันสวยมากเลยครับพี่ซีบีอาร์พันสวยมากเลยเนี่ย
<laughs>
ผมไปขโมยเข้ามาอย่าบอกใครนะพี่นะ
ใช่แล้วพี่
จอดจอดอยู่เซ็นทรัลนะ
โอ้โห
ใช่
จอดอยู่เซ็นทรัลไปขโมย
ล้อ
แถวๆตลาดสดอ่ะ
ไอ้ล้อไอ้ไอ้เลยนะพี่ไอ้ โอ แซด เหรอใช่ไหม
ใช่เอาแซดเลย
โอ้โหพี่สวยมากอันนี้ท่อ เอ อาร์ ตัวล่าสุดเลยเหรอครับ
ท่อ เอ อาร์ Slip on ส่วนคอนี่จะเป็น Akrapovic ดับเบิลยู เอส บีเค
อ๋อ
ครับ
โอ้โหฟู
จริงๆมันเป็นเซ็ตท่อของ ดับเบิลยู เอส บี เค ครับ แต่ผมอยากได้ท่อมันลั่นไง
อ๋อ ครับพี่
ก็เลยเอาปลายมันออกแล้วก็ ใส่ท่อของ เอ อาร์
อ๋อปกติ ดับเบิลยู เอส บี เค มันเป็นปลายทรงอะไรพี่
ปลายยาวพี่เป็นเป็นเป็นปลายยาวตรงมันจะเป็นเอ่อสไตล์ของมันเลยเป็นของ
อ๋ออาคาไหมหรือว่าของ
เป็นอาคาของ ดับเบิลยู เอส บี เค อะของเอส
อ๋อ
พันตัวปลาทูตัวใหม่อะ
อ๋อ
รูปรูปทรงมันจะไม่เหมือนใครนะ
ครับพี่ ของแท้โอ้โห หล่อจริงพี่หล่อจริง คาร์บอนเลยเนาะ โช้คไฟฟ้าอันนี้ปีปีปีเท่าไหร่แล้วพี่
อันนี้ปียี่สิบครับ ปียี่สิบ
ปียี่สิบ
ครับผมออกมือหนึ่งมา ออกมือหนึ่งมาขี่
เท่าไหร่ครับพี่
ตอนนั้นน่าจะเก้าแสนกลางๆครับเก้าแสนสามประมาณ
เก้าแสนเก้าแสนสาม
ครับผม
แต่งนี้แต่งนี้จะล้านหนึ่งแล้วมั้งผมว่า
ซื้อมือหนึ่ง ไม่น่าไม่ไม่
<laughs> เท่าราคารถแล้วเนี่ย
ประมาณ หลายแสนไม่ถึงล้าน
ล้อ ล้อเท่าไหร่ครับพี่ล้อ
ล้อเนี่ยประมาณแสนสองครับ
คู่แสนสอง
ครับมือหนึ่งประมาณแสนสอง
อืม โอแซดเลสซิ่งกี่ก้านพี่หกก้านเนาะตัวนี้ใช่ไหม
ก็ ครับผมถ้าเป็น โอ แซด จะเป็นหกก้านครับ ถ้ามาเชสมันจะเจ็ดก้าน
ถ้ามาเชสจะเป็นเจ็ดก้าน
ใช่
อืม มาเชสกับ โอ แซด นี่อันไหนแพงกว่ากันครับพี่
ราคาพอๆกันเลยครับแสนสองล้ออย่างเดียวไม่รวมอย่างอื่น
พอๆกัน อ๋อเป็นใน ล้อเหมือนกันนะเนาะฟอสอะไรของนั่นนะ
ใช่เนื้อเนื้อฟอสเหมือนกัน แต
อืม่
แต่มาเชสมันเจ็ดก้าน โอ แซด มันจะมีห้ากับหกก้าน
อ่าแต่ผมเลย
ครับผม โอ แซดจะดูตรงเนี้ยมันจะเป็นเนี่ยเป็น
มันจะเป็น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 ร่องๆไงพี่
ใช่ใช่ฮะ
แต่ดูเหมือน โอ แซด มันจะก้านใหญ่กว่านะ
ใช่ใช่ครับเพราะมันมันหกก้านก้านมันจะใหญ่กว่า
ใช่ไหมพี่ ก้านมันจะใหญ่กว่า
แล้วแต่ชอบ เพราะว่า
อืม
แอล เก้า ผมจะใส่มาเชส
ครับพี่
แอล เก้า ผมใส่มาเชสอันนี้จะใส่ โอ แซดลองเปลี่ยนดู
อืม
ก็สวยคนละแบบ
ไอ้นี่ ไอ้นี่นี่ไฟผมถามหน่อยพี่ไฟไฟท้ายเดิมนี่มันเป็นยังไงพี่
ไฟท้ายเดิมมันน่าจะติดกับเอ่อบังโคลนหลังพี่
อ๋อ
พอเราถอดบังโคลนหลังออกปุ๊บแล้วก็ไฟท้ายมันก็ไปด้วย
พอเราถอดบางคนหลังมันก็หาย
ใช่อะไรก็ต้องใส่อันนี้ประมาณเจ็ดพันห้า
อ๋อ ขอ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 ดูไฟท้ายกับไฟเลี้ยวหน่อยได้ไหมครับพี่
ย้อยไปหมดแล้ว
ลงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง
ของแท้ นี่ครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับ คนที่ไม่เคยเห็นนี่ผมถือโอกาสถ่ายให้ดูเลยนะครับ นี่นี่นี่มันเป็นไฟท้ายแต่งแล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ นี่ อ๋อถ้าถ้าเบรกมันจะเป็นยังไงพี่ ไฟเบรกเป็นไงครับพี่ อ๋อมันจะสว่างขึ้น
ใช่
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ โอ้โห สุดจัด แต่งทั้งคันนะครับ คือทำทำสีออกมานี่แบบ เป็นสีอะไรนะ tricolor ของเขาเนาะแบบสวยมากครับ สวยจริง แล้วแต่คนชอบนะครับ มันจะมีตัวใหม่และตัวเก่าอันนั้นเป็นตัวเก่าโฉมฉลาม อันนี้เรียกว่าตัวใหม่ใช่ไหมโฉมโฉมปลาทูด้วยอ่า
ประตูครับ
เป็นปลาทูเนาะ นี่ปลาทูก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ โหดจัดนะครับ ดูดูดูนี่นี่นี่ชอบมากนะครับ สวิงอาร์มแบบ แบบ ดับเบิลยู เอส บี เค เนาะพี่เนาะทรงนี้เขาเรียกว่า
ใช่ใช่ถ้าเป็นประตูมันจะเป็นอาร์มกลับ
อาร์มกลับ อาร์มกลับเดิมโรงงานเลยนะครับ
ใช่
อ่า แล้วก็ตัวเปนี่ก็จะเป็น
อันนี้ไปเดิม
เปเดิม
ใช่ไม่มีเลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย ถ้าเปทรงนี้คือเปแต่งนะครับ โอ้โห เอ้ากลับกันหมดแล้วเหรอ
กลับแล้วพี่เดี๋ยวเพราะว่าตำรวจมันจะลง
โอเคครับพี่เดินทางปลอดภัยครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับก่อนพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ครับผม ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ แซด เก้าร้อย แซด เก้าร้อย นะครับ อาร์ สาม คันนั้นนะครับ เอส พัน ดับเบิล อาร์ นี่จอดรอๆคนเดียวเลยนะครับ หกห้าศูนย์ นะครับ Ninja สี่ร้อย ซี บี อาร์ ห้าร้อย หกห้าศูนย์ นะครับ โอ้โห จอดกัน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูหมดนะครับ ถ่ายให้ดูทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ นี่เป็นไงล่ะครับ ซี บี อาร์ พัน Double อาร์ อาร์ นะครับ คันนี้ นี่ครับ ราคาล้านสองนะครับ คันนี้ Double อาร์ อาร์ Fireblade เอส พี สุดหล่อของ Honda นะครับ คันนี้ โอ้โห ของจริงนะครับ หกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ ซี บี อาร์ พันกระต่าย หกห้าศูนย์ นะครับ หกห้าศูนย์ นู่น เอส พัน Double R นะครับ ตัวเก่าจอดอยู่สองคัน อันนี้รักสงบหน่อยนะครับ เดี๋ยวผม เดินให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ หกห้าศูนย์ อาร์ วัน สติกเกอร์ ดับเบิลยู เอส บี เค อาร์ วัน นะครับ นี่ ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับเพื่อน กำลังมาก็เยอะนะครับกำลังจะกลับก็เยอะนะครับ นี่เลย อาร์ สาม X Max Ninja สามร้อย กระต่าย ซี บี อาร์ พันนะครับ นี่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 เดินให้ชมเลยนะครับ ไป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 
น้องใหม่เขากลับบ้านกันหมดแล้วเหรอ
นี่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  โอ้ยฝั่งโน้นเป็นคันหล่อๆไว้นู่นนะครับ อาร์ หก ปึ๊บ นี่ จี เอ็ก เอส พัน อาร์ ตัวไหนไม่รู้ปีไหนไม่รู้ดูนะครับ นี่เลย ปึ๊บ กระต่ายนะครับนี่กลุ่มนี้มาใหม่นะครับ นี่พี่ต้นนะครับพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นี่มาใหม่นะครับ โอ้มีแต่หล่อๆเลยนี่ นี่ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ วัน เอ็ม ด้วยนะครับนี่ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า อาร์ หก ตัวหล่อเลยนะครับไปดูเจาะจง แซด เอ็กซ์ อีกจะมี นินจาสามร้อยสีชมพูเข้ามานะครับ นี่ นินจาสามร้อยสีชมพูหวานแหวว ยังหล่อนะครับนี่ อันนี้จะเป็นโซน แซด เอ็กซ์ สวัสดีครับกลับแล้วเลยครับ โอ้โห โอ้อย่างสวยเลยแต่งลายเหมือนกันด้วย คาร์บอนเต็มๆนะครับคันนี้ อุ้ยตัวนี้เป็นล้อ แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ เหมือนกันด้วย อันนี้รถปีไหนนะพี่
สิบหกครับ
ปีสิบหกเหรอ อู้เต็มเว้ยคาร์บอนเต็มคันเลย พักเท้า ซับบังโคลน โอ้โหกลับที่ไหนครับพี่
กับสัตหีบครับ
สัตหีบโอ้เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
นี่นี่นี่โอ้โหพี่ใหญ่นะครับ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ หาดูยากนะครับคันนี้ ตัวใหญ่นะครับเป็นออกทรง sport touring นะครับ โอ้โหเบอร์เริ่มนะครับ นี่ดูเดือนใหม่ ของจริง นี่พี่ใหญ่ของ แซด เอ็กซ์ เลยนะครับตัวนี้ โอ้ดูท้ายเบอร์เริ่มเลยวะ นี่บักงูเหลี่ยมเราว่าทำไมจอดอยู่บ้านคนเดียวก็ว่าคันใหญ่อยู่นะนี่ พอมาจอดข้าง แซด เอ็กซ์ สิบสี่ <laughs> ให้ดูเล็กไปเลยนะฮะ นี่รถพี่เขานะครับ น่าสนใจนะครับเพราะว่า สีเหมือนของเราเลยนะครับนี่เขาแต่งเบอร์หนึ่งนะครับ ดูนี่นี่นี่โอ้โห จานโบ สุดจัด วิ่งสวยไปคันนี้ ไอ้วิงวิงซื้อมาเท่าไหร่พี่
สองพันเองพี่
อ๋อ มีทรงนี้เหมือนมาใหม่หรือเปล่าครับ ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้นะพี่ว่ามาใหม่หรือเปล่า
สวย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  นี่คือบรรยากาศนะครับ มิทติ้งสายบันเทิงน้องใหม่ ที่แหลมแท่น อ่าบางแสนนะครับ นี่เลย คันไหนว่าเด็ดๆอีก แต่หลายคนก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับแต่เราเพิ่งมา <laughs> เขากลับกันหมดแล้วนี่ก็ผมเดินทางมาสามทุ่มนะครับแต่คนอื่นเขาน่าจะมาตั้งแต่หัวเย็นแล้วล่ะ